ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสดา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคง
นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่ดีที่เราเข้าใจนี่ที่ออกแบบกติกาบ้านเมืองที่จะมีภายในปีนี้ผมอยากอย่างอย่างนี้ครับอ่ะเป็นรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมผมสรุปบนเวทีเป็นภาษาง่ายๆนะครับว่า กติกาที่ดีควรมีข้อความที่ชัดเจนแน่นอนเข้าใจง่าย ไม่กำกวมล่อแหลมต่อความ การตีความที่ผ่านมาตีความผิดพลาดทั้งนั้นน่ะรัฐธรรมนูญที่ดีควรมีบัญญัติสิทธิหน้าที่ เสรีภาพของประชาชนเสรีภาพของประชาชนได้อย่างชัดเจนแน่นอนรวมถึงการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนพวกเรา รัฐธรรมนูญที่ดีไม่ควรยืดยาวเกินไปเพราะอาจทำให้ต้องมีการอธิบายตีความหมายกันมากมายรายละเอียดปลีกย่อยควรเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะออกกฎหมายลูกตามมา รัฐธรรมนูญที่ดีต้องควบคุมบทบัญญัติเกี่ยวกับการปกครองของรัฐไว้อย่างครบถ้วน อันได้แก่การใช้อำนาจอธิปไตยของพวกเรากับการแบ่งอำนาจอธิปไตยของพวกเราความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตยเป็นต้นรัฐธรรมนูญที่ดีควรระบุ ระบบการปกครองของประเทศและศาสนาประจำชาติให้ชัดเจนนะครับรัฐธรรมนูญที่ดีต้องสร้างความเป็นธรรมความยุติธรรมและความเสมอภาคในทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและโดยรวมทั้งหมด รัฐธรรมนูญที่ดีควรให้มีวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมบทเฉพาะกาลให้มีความยืดหยุ่นสอดคล้องยุคสมัยซึ่งน่าจะทำนะและประการสุดท้ายซึ่งผมพยายามว่าสำคัญมากรัฐธรรมนูญที่ดีต้องสามารถป้องกันการล้มล้างหรือแก้ไขโดยใช้กำลังบังคับจากการปฏิวัติรัฐประหารได้อันนี้ขีดเส้นใต้อย่างมากๆนะฮะเพราะฉะนั้น เจ็ดแปด ข้อที่มาคือข้อสรุปในวันนี้เพื่อจะเชื่อมโยงต่อในวันที่สิบหกหรือต่อๆไปของทุกเวทีทุกกลุ่มของสภาประชาชนที่มีเวทีแห่งนี้รองรับการเสนอ ข้อความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเข้าสู่สนชเข้าสู่กรรมการยกร่างและเข้าสู่คณะคสชในที่สุดวันนี้ขอขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้แก่ท่านด้วยครับ อ่านิมนต์ปิดที
อาจารย์นำไหว้พระก่อนกลับนะครับอรหังสัมมา
อากราบพระนะครับไหว้พระตาม
ไม่ต้องลุกแล้วพนมมือนะครับ
พนมมือนะ
อรหังสัมมา
ว่าพร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ โชคดีทุกๆท่านนะ
ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จได้จากพุทธศาสนสุภาษิตนะมัตถุ รัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระอริยสงฆ์กราบนมัสการพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูง และขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีกับท่านสาธุชนที่กำลังติดตามฟังรายการ เส้นทางแห่งศรัทธาด้วยความเคารพรักทุกๆท่าน รายการเส้นทางแห่งศรัทธา ได้สัญจรมาที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ซึ่งในวันนี้สภาปฏิรูปภาคประชาชนโดยสมาคม รัฐธรรมนูญ ซึ่งได้จัดประชุมที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ณขณะนี้บรรยากาศได้จบไปแล้วแต่ว่าเป็นบรรยากาศตกค้างที่ท่านอาจารย์วรเดชอมรวรพิพัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในวิทยากรที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้จะได้พบกับท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุพลมสอง เอ เอ็ม เก้าหกสาม ในช่วงนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์วรเดชอมรวรพิพัฒน์ได้พบปะกับท่านผู้ฟังครับเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้ากราบเรียนท่านพี่น้องชาวพุทธที่เคารพทุกท่านนะครับ พอดีกลุ่มที่เขาจัดเนี่ยก็เชิญผมมาเป็นวิทยากร ให้พูดเรื่อง จะปฏิรูปอย่างไรให้ ประชาชนชาวไทยเนี่ย มีความสุขอย่างแท้จริงใช่ไหมครับทีนี้เรื่องปฏิรูปกับพระพุทธศาสนาเนี่ยคนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับการเมืองควรหรือไม่ควรเหมาะหรือไม่เหมาะซึ่งประเด็นนี้ การเกี่ยวข้องกับการเมืองของศาสนาเนี่ยมีหลายแง่หลายมุม ทีในฐานะที่ชาวพุทธเนี่ยเป็นจำนวนถึง ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ นี่ตามสำมะโนประชากรเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระพุทธศาสนาเป็นสถาบันใหญ่ของสังคมที่ครอบงำทั่วไปหมดเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นโดยบริสุทธิ์ใจชาวพุทธต้องแสดงครับใครเชิญเราต้องไปพูดไปแสดงไม่นั้นพระพุทธศาสนาก็ตกขบวนไม่ได้ปฏิรูปแล้วภูมิปัญญาของพุทธศาสนาลึกซึ้งลึกซึ้งกว่าของฝรั่งที่ พวก สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติถือเป็นแบบแผนเป็นอะไรเยอะมันปัญหาเราละทิ้งเราดูถูกภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาพุทธนะครับ โทษเพราะฉะนั้น การที่เราแสดงความเห็นโดยบริสุทธิ์ใจนี่ถือว่าไม่ใช่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยมีผลประโยชน์ทางการเมืองเรื่องที่ไม่เหมาะที่พระกับพระพุทธศาสนาไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือการแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมืองไปเข้าพรรคฝักฝ่ายพรรคนู้นพรรคนี้เพื่อจะหวังผลพลอยได้ จากพรรคจากพวกโดยมีผลประโยชน์เป็นที่ตั้งอย่างนั้นไม่ได้ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นก็แยกประเด็นให้ออกแล้วขณะนี้ทางสภาปฏิรูปแห่งชาติทางรัฐบาลทางอะไรก็ชวนชวนหมดทุกภาคส่วนของสังคมนะครับให้ร่วมกันมาแสดงความคิดเห็นเพราะประชาชนชาวไทยเนี่ยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเราทุกคนเป็นปวงชนชาวไทยทีนี้ประเด็นหนึ่งที่เคยสงสัยกันมากบอกว่ารัฐธรรมนูญบัญญัติบอกว่าอ้าวบุคคลต่อไปนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งหนึ่งพระภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชสองคนบ้าใบ้พิกลพิการไม่มีสติสัมปชัญญะพระก็ไม่พอใจพระบางท่านบางกลุ่มก็อยากจะมีสิทธิ์เลือกตั้งประเด็นนี้ก็ไม่ควรพระจะต้องเป็นครูของแผ่นดินเป็นพระของแผ่นดินสอนได้ทุกพรรคทุกพวกทุกฝ่ายเพราะพระเนี่ยมีอยู่พวกเดียวก็คือพวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ้าเผื่อในแง่พุทธา นุมัติเนี่ยก็ทรงมีพุทธบัญญัติบอกให้ อนุโลมตาม ข้อบังคับข้อปฏิบัติของรัฐะของพระราชาในที่นี้ในฐานะพระก็เป็นประชาชนชาวไทยเราก็ต้องรักษาสถาบันหลักทั้งสามคือชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์นี่พระพูดได้พระแสดงความคิดเห็นได้แต่การเข้าไปเลือกตั้งนี่ถือว่าเป็นฝักเป็นฝ่ายเพื่อหวังผลประโยชน์พรรคพวกอย่างนี้ทำไม่ได้ครับจะแตกแยก พระผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชคุณเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์เจ้าคุณประยุทธ์ซึ่งเป็นปราชญ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาท่านเตือนเอาไว้ สามสี่สิบ ปีแล้วครับบอกว่าถ้าใครเรียกร้องให้พระอยากมีสิทธิ์เลือกตั้งดูให้ดีๆดูประวัติศาสตร์พุทธศาสนาที่ผ่านมา ที่เห็นชัดก็คือในจีนกับในญี่ปุ่นในจีนนี่วัดเส้าหลินเนี่ยนะครับ ไปหนุนบางราชวงศ์ขึ้นมาพอเขาตั้งราชวงศ์ได้เขาก็มาทำนุบำรุงส่งเสริมเฟื่องฟูดีแต่พอราชวงศ์นั้นล่มจมหรือเปลี่ยนกษัตริย์จักรพรรดิท่านไม่พอพระทัยในไปหนุนเจ้าชายองค์นู้นองค์นี้ขึ้นเขาก็มาฆ่าหมดวัดเส้าหลินโดนพระเณรโดนฆ่าหมดวัดกี่รอบโดนเผาไปกี่รอบขนคัมภีร์หนีกี่รอบไอ้เนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยเนื่องจากจักรพรรดิญี่ปุ่นเนี่ยทรงมีราชวงศ์เดียวคือราชวงศ์พระอาทิตย์เพราะฉะนั้นท่านไม่มีเปลี่ยนราชวงศ์แต่ว่าผู้มีอำนาจแท้จริงในการบริหารก็คือโชกุนโชกุนก็คือนายกรัฐมนตรีโชกุนนี่มีหลายตระกูลเช่นตระกูลดังๆเช่นโตกุงาวะอย่างเงี้ยนะครับ โชกุนบางท่านท่านก็หนุน วัดบางวัดก็เป็นหนุนโชกุนนี้ขึ้นหนุนโชกุนนั้นลงเวลาลง ก็ไม่เป็นไรหรอกฝ่ายชนะก็มาบำรุงวัดแต่พออีกฝ่ายซึ่งพระไปค้านเขาเนี่ยเขาตั้งตัวเป็นโชกุนได้เขาก็มาฆ่าหมดวัดอีกเพราะฉะนั้นแล้วพระไทยท่านต้องรู้คนมีสิทธิลงคะแนนเสียงเนี่ยต้องอายุสิบแปดขึ้นไปขณะนี้นอกพรรษาที่เป็นพระภิกษุหรือเป็นสามเณรอายุเกินสิบแปดเนี่ยยังเก่งก็แสนกว่ารูปครับเรานับกลางพรรษาสามแสนกว่ารูปนี่นับเณรนับพระบวชชั่วคราวนับเณรบวชชั่วคราวมากมายขณะนี้เป็นวิกฤตที่ว่าไม่มีใครบวชเพราะไม่คุ้มหรอกครับเราแสนกว่ารูปที่มีสิทธิ์ลงคะแนนลงยังไงให้ตายมันก็ไม่มีผลอะไรต่อการเปลี่ยนแปลงคะแนนเสียงผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั่วประเทศขณะนี้สี่สิบสี่ล้านกว่าๆเกือบสี่สิบห้าล้านเพราะฉะนั้นเราสอนหรือรูปธรรมชัดๆสมมุติว่าเอาพระวัดบวรสนับสนุนพระกอพระวัดชนะสงครามฝั่งถนนตรงข้ามสนับสนุนพระขอเวลาญาติโยมมาท่านก็แจกใบปลิวโฆษณาพระกอพระขอเอาเดี๋ยวพระสองข้างก็ต้องมาตีกันญาติโยมตีกันก็สิ้นทั้งชาติสิ้นทั้งศาสนา เหมือนอย่างประเทศลาวก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เป็นราชอาณาจักรลาวก็สิ้นราชอาณาจักรเพราะส่วนหนึ่งมาจากศาสนาคือทางลาวท่านก็ลอกเลียนธรรมยุทธ์มหานิกายไทยไปแต่เข้มข้นกว่าเรามาก ถือกันขนาดว่าญาติโยมฝ่ายธรรมยุทธ์จะไม่แต่งงานกับลูกหลานญาติโยมฝ่ายมหานิกายอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ราชอาณาจักรลาวต้องสิ้นราชอาณาจักรแล้วก็ศาสนาก็ถูกบังคับอยู่ใต้ การปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นเดี๋ยวนี้คอมมิวนิสต์ก็ผ่อนคลายแล้วก็ฟื้นฟูศาสนาเพราะศาสนาเป็นภูมิปัญญาถาวรเพราะนั้นการเข้ามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นปฏิรูปเราต้องปฏิรูปจริงจังขณะนี้วิกฤตเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมเพราะอะไรเพราะทิ้งธรรมาธิปไตยพระเดชคุณเจ้าคุณพรหมคุณพรเจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยบอกเลยครับปฏิรูปอะไรมากมายไม่ต้องไปคิดให้เสียเวลาเวลามากเอาประเด็นหลักได้ไหมประเด็นที่เป็นต้นกำเนิด ต้นน้ำเลยครับชาวไทยวุ่นวายสับสนเพราะคนพุทธทิ้งศาสนาท่านบอกถ้าจะปฏิรูปเนี่ยหาทางฟื้นฟูความเป็นชาวพุทธในตัวชาวพุทธขึ้นมาให้ได้แล้วเราก็จะได้คนดีได้เรื่องอะไรแต่แน่นอนละครับในทางการเมืองเราจะหวังการพัฒนาคนอย่างเดียวไม่ได้เพราะพัฒนาคนนี้ใช้เวลาหลายกับหลายกันหลายภพหลายชาตินะครับเพราะนั้นก็ต้องออกแบบโครงสร้างทางการเมืองให้การเข้าสู่อำนาจการบริหารอำนาจการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาชนต้องร่วมอย่างแท้จริงประชาชนปวงชนชาวไทยเป็นเจ้าของอธิปไตยเราต้องมีอำนาจ ประชาธิปไตยตลอดเวลาต้องสามารถตรวจสอบถอดถอนได้การมีส่วนร่วมจะต้องมีสี่ร่วมนะครับหนึ่งร่วมกันคิดก่อนร่วมกันคิดสองร่วมกันวางแผนร่วมกันออกแบบออกแบบแล้วสามร่วมดำเนินการสี่ร่วมตรวจสอบทุกฝ่ายต้องมีอำนาจเท่ากันอย่างนี้ถึงจะถูกต้องขณะนี้ที่บกพร่องเพราะเราเลือกตั้งแล้วไปมอบอำนาจอธิปไตยให้กับพรรคที่ชนะเลือกตั้งพรรคที่ชนะเลือกตั้งก็คือบริษัทการเมืองที่ครอบงำประเทศก็ครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้มันถึงปฏิรูปไม่สำเร็จไม่ว่า สี่สิบ เนี่ยออกแบบให้ รัฐบาลเข้มแข็ง ห้าสิบ ออกแบบให้รัฐสภาให้องค์กรตรวจสอบเข้มแข็งมันก็แกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้ครับตราบใดที่ประชาชนยังไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นการร่วมเนี่ยเที่ยวนี้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ให้โครงสร้างอำนาจเราตรวจสอบได้ตลอดเวลาซึ่งตอนนี้เราก็กำลังคิดรูปแบบกันอยู่นะครับคงจะเสนอเร็วๆนี้ที่เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนนะครับไอ้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งจะต้องมาปฏิรูปที่บอกว่าประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมเพราะอะไรเพราะว่าประชาธิปไตยที่ผ่านๆมาทั้งหมดนะตัดสินอธิปไตยเนี่ยอย่างมากก็เป็นอัตตาธิปไตยหรือโลกาธิปไตยไม่ถึงธรรมาธิปไตยนะครับ ทีนี้ตัว อธิปไตยเนี่ยก็คืออำนาจการตัดตัดสินใจนะครับเจ้าคุณประยุทธ์พระเดชคุณเจ้าคุณพงษ์พุทธพรก็บอกว่าอธิปไตยก็คืออำนาจการตัดสินใจนี่สำคัญที่สุดในการบริหารบ้านเมืองท่านก็ทำภาษาอังกฤษให้ดูเผื่อคนเรียนทฤษฎีตะวันตกมาก็คือ decision making power อันนี้คืออำนาจตัวชี้ขาดเลยครับบ้านเมืองจะเดินไปทางไหนอยู่ที่อำนาจการตัดสินใจที่ผ่านผ่านมาตัดสินใจตามใจตัวเองอัตตาธิปไตยซึ่งจริงๆอัตตาธิปไตยพระไตรปิฎกก็แสดงว่ามีทั้งดีทั้งชั่วนะครับในทางที่ดีก็คิดว่าตระกูลเราดีตระกูลเรารักษาศีลรักษาธรรมเราอย่าทำให้เสียตระกูลอย่าโกงอย่าอะไรก็มั่นคงอยู่ในความดีปรารภตระกูลตัวเองปรารภตนเป็นใหญ่แต่ส่วนมากอัตตาธิปไตยจะออกในทางไม่ดีคือทำตามใจเรากิเลสโลภโกรธหลงเราเราเป็นใหญ่แล้วใครอย่ามายุ่งฉันใหญ่ที่สุดก็จนกระทั่งพาบ้านเมืองล่มจมหายนะมาหลายรอบแล้วรอบนี้หวังว่าการปฏิรูปต้องจริงจังต้องถึงธรรมาธิปไตยให้ได้ถ้าไม่ได้อีกนะครับหายนะแน่ๆเพราะว่าเราไม่มีเวลามาเข้าสู่วงจรอุบาทที่ฝรั่งเรียกว่า wicked cycle คือเลือกรัฐบาลมารัฐบาลก็มาโกงมากินทหารก็ได้โอกาสเป็นอัศวินขี่ม้าขาวช่วยบ้านช่วยเมืองแล้วมันก็มาประท้วงกันมาอะไรอีก อย่างงู้นอย่างนี้มันก็วนกันอยู่อย่างนี้มากี่สิบรอบแล้วตั้งแต่เราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ด เพราะฉะนั้นให้มีส่วนร่วมแท้จริงทุกคนมามีส่วนร่วมอย่างที่ท่านคสชท่านรัฐบาลท่านสปชชวนทุกคนมีส่วนร่วมก็ดีแล้วนะครับขอให้ร่วมจริงแล้วก็เปิดโอกาสให้เขาคิดให้เขาพูดให้เขาเสนอแล้วท่านจะมีวาระซ่อนเร้นหรือไม่มีซ่อนเร้นก็ตามต้องจริงใจหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อกี้ก็พูดไปอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยก็คือทำตามโลกเสียงข้างมากเอายังไงส่วนมากเอาไงก็ทำอย่างนั้นประชาธิปไตยฝรั่งไปได้แค่นี้เสียงข้างมากตัดสินความต้องการของประชาชนได้ว่าประชาชนกลุ่มนี้ต้องการอะไรแต่เสียงข้างมากตัดสินความถูกผิดไม่ได้ เสียงข้างมากบอกว่าเออออก หวยออกอบายมุขหวยขูดหวยออนไลน์ดีเปิดบ่อนพนันดี แต่ยังไงในแง่ศีลธรรมสัจธรรมมันก็เลวอยู่นั่นแหละครับอบายมุขไม่มีทางดีได้เพราะฉะนั้นเสียงส่วนมากก็ไม่ใช่หลักประกันจะต้องไปถึงขั้นธรรมาธิปไตยธรรมาธิปไตยคืออะไรคืออำนาจการตัดสินใจถือตามหลักเหตุผลความถูกต้องชอบธรรมหรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า rule of law นั่นเองโดยกฎหมายโดยเหตุผลโดยความถูกต้องยังไงไงฉันก็ไม่เอาประโยชน์ของพรรคและพวกจะต้องตัดสินเพื่อส่วนรวมแล้วทีนี้ใครจะกำกับล่ะครับเพราะเราไม่มีหลักประกันแล้วบอกเอาให้เลือกสสดีสสคนดีที่เสียแล้วเยอะแยะไปเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงชัดในฐานะสูตรอฐานะสูตรไม่มีหลักประกันอะไรสำหรับผู้ที่ต่ำกว่าพระอริยบุคคลที่ว่าเขาจะไม่กลับชั่วได้ มีเวลาหนึ่งที่เขาจะละเมิดศีลห้าได้เพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยเป็นผลที่เรารณรงค์ให้ถือศีลห้าก็ดีอยู่แต่ว่ามันไม่มีทางศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ถ้าไม่ใช่อย่างต่ำต้องเป็นพระโสดาบันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องออกแบบโครงสร้างการเข้าสู่อำนาจการร่วมวางแผนร่วมบริหารและร่วมตรวจสอบทั้งสามฝ่ายมีสภาผู้แทนราษฎรโดยพื้นที่สภาผู้แทนราษฎรโดยวิชาชีพและวุฒิสภาก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการจริงๆเราตรวจสอบผู้แทนของเราไม่ดีต้องเอาออกกระบวนการต้องจบในหนึ่งร้อยแปดสิบวันให้บังคับเหมือนรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับนี้ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยถ้าร่างรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จก็หมดสภาพทั้งสปชทั้งกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ได้อืดอาดยืดยาดความยุติธรรมหรือผลงานที่ช้าอืดอาดยืดยาดก็คือความอยุติธรรมบางคดีขณะนี้ที่ดำเนินการกันอยู่เนี่ยปฏิรูปทางด้านตุลาการผมไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าอำนาจตุลาการเราก็เคารพการวินิจฉัยของท่านแต่กระบวนการของท่านชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา สิบกว่ายี่สิบปีจบมันมีคดีพระหลายท่านพระผู้ใหญ่เจ้าคุณสึกไปท่านก็มรณภาพไปตัดสินเสร็จสิบหก สิบเจ็ดปีถึงชั้นศาลฎีกาเอาท่านบริสุทธิ์แล้วใครจะชดใช้ความเสียหาย ไอ้นี่แหละครับท่านก็หาทางปรับปรุงเหอะท่านบอกไม่มีเวลาอ่านสำนวนก็พวกที่จบนิติศาสตร์จบเนเดี๋ยวนี้ตกงานเยอะแยะจ้างเด็กมาอ่านแล้วสรุปออกมาผู้พิพากษาท่านก็สรุปดูผลสรุปที่เขาเรียกว่าบทสรุปผู้บริหาร Executive Summary มันหนาหมื่นหน้าก็สรุปมาให้ท่านสองหน้าถ้าท่านติดใจก็ให้เด็กมาชี้แจงประเด็นเพิ่มอย่างนี้มันก็รวดเร็วท่านอ่านพระไตรปิฎกนะครับอ่านชาดกนะครับ พระพุทธเจ้าทรงให้ความเป็นธรรมคนไม่มีคดีใดเกินเจ็ดวันไม่วินิจฉัยจบเดี๋ยวนั้นก็อย่างช้าเจ็ดวันจบทุกเรื่อง ไอ้นี่แหละครับคือคือเราจะต้องดูอย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาพุทธอย่าในคุณบรรพบุรุษตัวเองอย่าไปเห่อฝรั่งฝรั่งเนี่ยไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่อะไรหรอกครับภูมิปัญญาตะวันออกเนี่ยยิ่งใหญ่ลึกซึ้งกว่ามากมายขณะนี้เขาก็มาก๊อปปี้ความคิดของพระพุทธศาสนาอะไรไปใช้เยอะแยะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พูดกันมากก็คือว่าเราจะต้องทำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหัวใจหลักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานคืนมาที่ทรงวิจัยสภาพัฒน์ส่งไปเนี่ยทรงย้ำเลยครับสองสามบรรทัดแรกประโยคแรกบอกเลยการดำเนินชีวิตของทุกฝ่ายทุกระดับ ทั้งภาคราชการภาคประชาชนภาคทั้งหมดทั้งการทำงานและความเป็นอยู่ให้เป็นไปในทางสายกลางทรงย้ำสามคำทำเป็นตัวเองทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยออกมาทางสายกลางก็คือหัวใจหลักก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดดำเนินชีวิตทางสายกลางนะครับแล้วไอ้สามห่วงสองเงื่อนไขเป็นเพียงเทคนิคในการปฏิบัติว่าเราจะต้องมีเหตุผลมีความพอประมาณมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีมีเงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรมไอ้นั่นตัวหลักย่อยหัวใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทางรอดของมนุษยชาติไม่ใช่แค่ทางเลือกเราจะต้องอนุวัตตามที่ในหลวงถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็บอกในหลวงทรงเป็นองค์พรีเซนเตอร์เองตั้งแต่สี่หนึ่ง สี่สองเราก็ไม่ค่อยได้ทำตามพูดแต่ปากเพราะมันไม่มีทางรอดแล้วครับพัฒนาอย่างนี้เราก็ทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำลายตัวเองทำลายสังคมเครียดมากขึ้นเบียดเบียนกันมากขึ้นทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวสุดท้ายนี่แหละครับมนุษย์จะสูญพันธุ์เพราะว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือสิ่งแวดล้อมใหญ่ทั้งหมดที่ครอบคลุมสังคมเรามีโลกอยู่ใบเดียวนะครับในอวกาศขณะนี้เราค้นคว้าวิทยาศาสตร์ลึกซึ้งไปหลายร้อยปีแสงแล้วก็ยังไม่พบดาวดวงใดเลยที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้ ถ้าเผื่อพัฒนากระแสหลักขนาดนี้อีก ยี่สิบสามสิบ ปีต้องลากโลกมาอีก ยี่สิบสามสิบ ใบมาให้มนุษย์ล้างผลาญ เพราะฉะนั้นถ้าพัฒนาหายนะแน่ๆแล้วก็ไม่มีความสุขพัฒนามีแต่ความเครียดเราก็วัดกันผมก็นักเศรษฐศาสตร์ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ป่วยจบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ภาษาอังกฤษร่วมกับล็อกกี้เฟลเลอร์เนี่ยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ผมเรียน สองพันห้าร้อยสิบหกถึงสิบแปด แต่ผมทิ้งวิทยานิพนธ์นะครับเพราะไม่อยากจะไปเป็น banker ก็จบ coursework นะครับ ถ้าเผื่อพัฒนาอย่างนี้เนี่ยเราเอาแต่ growth rate อะไรอะไรก็จะตามเขาเรื่อยนะครับดูแต่อัตราเติบอัตราเติบโตคืออะไรเบื้องหลังเราต้องมีค่าใช้จ่ายที่เราเรียกว่า cost ไม่มี benefit ผลประโยชน์ไหนที่ได้มาฟรีๆนะครับเบื้องหลังก็คือเศรษฐกิจเติบโตขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราล้างผลาญธรรมชาติเพิ่มขึ้นคนเครียดเพิ่มขึ้นสังคมเบียดเบียนกันมากขึ้นแล้วเพื่ออะไรเพื่อจะได้มาวัตถุ ซึ่งไม่ใช่สาระเป็นคุณค่าเทียมมาล้อมรอบตัวเราให้เป็นขยะเลยครับเจ้าคุณพรหมคุณพรบอกเลยครับการ ผลิตที่แท้จริงอยู่เฉยๆได้ไหมอยู่นิ่งๆพออยู่พอกินทางกายแล้วก็พอหันมาสร้างผลผลิตทางยิ่งใหญ่ทางจิตใจใจมีความสงบมีสมาธิมีปัญญานี่คือความสุขที่แท้จริงแล้วไม่ต้องล้างผลาญธรรมชาติถ้าเผื่อที่ว่าอย่างในหลวงท่านทรงนำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราวัดเป็นความสุขมวลรวมประชาชาติซึ่งภูฏานเป็นคนนำเริ่มชัดเจนมี indicator ชัดเจน เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวนะครับพระเดชคุณเจ้าคุณพรหมคุณพรก็ทำเรื่องประโยชน์สุขที่แท้จริงเนี่ยมีตัววัดสี่ห้าสิบตัวเหมือนกันนะครับ นี่คือความสุขที่แท้จริงบุคคลมีสุขครอบครัวอบอุ่นชุมชนเข้มแข็งสังคมสันติตกลงด้วยสันติวิธี เศรษฐกิจพอเพียงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่คือเป้าหมายถ้าเราลดการล้างผลาญธรรมชาติ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามีความสุขเพิ่มขึ้นความสุขมวลรวมนี่เขาเรียกว่า Gross National Happiness จี เอ็น เอช นะครับไม่ใช่ จี ดี พี จี ดี พี ก็คือ Gross Domestic Production ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับ พูดประทานโทษขณะนี้ไม่มีเวลาที่จะพูดอ้อมค้อมพูดง่ายๆมนุษย์ก็คือลูกของแม่พระธรณีแม่พระธรณีฝรั่งเขาเรียกว่า Mother Earth การที่เราพัฒนาเติบโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ห้า ก็คือการข่มขืนแม่พระธรณีปีนี้ข่มขืนได้สำเร็จห้าทีปีหน้าเอาอีกสิบทียิ่งข่มขืนมากยิ่งดีใจ ลูกเนรคุณขณะนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับธรรมชาติเราฆ่าแม่หมดแม่พระธรณีก็ฆ่าแม่พระคงคาน้ำก็ทำลายป่นปี้หมดแม่พระโพธิ์ศพพันธุ์พืชแล้วก็ล้างผลาญหายนะวอดวายแล้วเราไปอยู่ที่ไหนในที่สุดเราก็หายนะสูญพันธุ์มนุษยชาติเพิ่งมีมา ประมาณ สามสี่ แสนปีเป็นเผ่าพันธุ์สุดท้ายเขาบอกว่าถ้าเผื่อโลกเนี่ยมีมาประมาณ ห้าพัน ล้านปี สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ล้านปีมนุษย์เพิ่งเกิดมาไม่กี่วินาทีแค่นี้ครับไอ้เผ่าพันธุ์มนุษย์ล้างผลาญเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายจะหมดโลกอยู่แล้ว Newsweek ก่อนจะปิดตัวฉบับนะที่พิมพ์เมื่อสองปีก่อนแล้วมาเปิดใหม่อีกทีพาดหัวเลยครับ No fish anymore ในทะเลทั่วโลกปลาจะหมดโลกภายในไม่กี่ปีเนี่ยครับห้าปีสิบปีสิบห้าปีเนี่ยครับเพราะว่าเต็มไปด้วย ซุปของพลาสติกเล็กๆซึ่งปลากินเข้าไปมันก็ตายสูญพันธุ์มีแต่ซุปพลาสติกลอยไปทั่วโลกทั้งหมดนี่ฝีมือมนุษย์ผู้ตะกะผู้โลภแล้วยังเอาอีกเหรอครับจะโตอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นักเศรษฐศาสตร์ที่กระแสหลักเราห่วงนักหนาไอ้นี่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่ตื้นเขินอยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถ้าใครเรียนอภิธรรมก็จะรู้นี่เราเรียกว่าปริตตารมณ์สุขประเดี๋ยวเสียวประดาวเดี๋ยวมันก็หมดไปหาความสุขที่ยั่งยืนเถอะครับความสุขทางใจความสุขทางปัญญาแล้วนี่ก็คือทางรอดของมนุษยชาติตัวเราก็สงบธรรมชาติสังคมก็ไม่ต้องเบียดเบียนกันมีความสงบสุขแล้วธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็จะมีความยั่งยืนเพราะฉะนั้นพระเดชคุณเจ้าคุณพรหมคุณพรเจ้าคุณประยุทธ์ถาม คำถามวิกฤตเลยครับว่า ชาวไทยชาวพุทธเนี่ยทำไมได้ประโยชน์จากพระศาสนาน้อยเหลือเกินทั้งทั้งที่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสันติภาพศาสนาแห่งปัญญาท่านก็เฉลยบอกว่าเพราะคนไทยทิ้งศาสนาเราไม่รู้ไม่เข้าใจพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาไม่บังคับทั้งความเชื่อและการปฏิบัติเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้หรือไม่ได้อยู่ที่เงื่อนไขเดียวคือชาวพุทธเข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนา หรือเปล่าเพราะนั้นท่านเจ้าคุณพรหมคุณอภรณ์เจ้าคุณประยุทธ์ก็สรุปเลยว่าวิกฤตทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแก้ที่ต้นเหตุได้ไหมต้นเหตุสำคัญที่สุดที่ท่านเห็นก็คือคนไทยทิ้งพระพุทธศาสนาชาวพุทธนะครับศาสนิกชนอื่นผมไม่ห่วงเลยเพราะท่านศาสนิกชนน้อยผู้ดูแลมากท่านเป็นศาสนิกชนที่มีคุณภาพชาวพุทธเป็นศาสนิกชนที่มีคุณภาพตกต่ำที่สุดเราต้องยอมรับตัวเองชาวพุทธที่เป็นชาวพุทธแท้ขณะนี้ผมยังสงสัยมีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวพุทธทั่วประเทศหรือเปล่าเนี่ยท่านบอกว่าเครื่องมือแก้ก็มีอยู่แล้วก็คือทำชาวไทยชาวพุทธให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีอันนี้เป็นวิธีที่ประหยัดที่สุดรวดเร็วที่สุดได้ผลที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดไม่ทำกลัวศาสนาขณะนี้ผู้บริหารทุกระดับกลัวศาสนาประทานโทษต้องใช้คำชาวบ้านถึงจะเข้าใจกลัวขี้ขึ้นสมองพูดเรื่องศาสนาอย่าพูดอย่าพูดอย่าทะเลาะกันทะเลาะอะไรพุทธศาสนาไม่เคยทะเลาะกับใครศาสนาต้องแยกแยะเราไม่เหมือนกับที่สถานการณ์รอบโลกที่เขาฆ่าฟันกันรบกันด้วยเรื่องไม่มีพุทธศาสนาเป็นหลักประกันเสรีภาพในการนับถือศาสนาตราบใดที่คนไทยยังเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่พระพุทธศาสนายังเป็นสิ่งแวดล้อมใหญ่ทุกศาสนามีเสรีภาพหมดแล้วเราเองเนี่ยจะหมดถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจเราก็จะตกศาสนาและทำพุทธศาสนาให้หมดไปเพราะฝากไว้ว่าปฏิรูปเที่ยวนี้ต้องปฏิรูปหรือปฏิวัติถึงขั้นความคิดทั้งพัฒนาบุคคลและปฏิรูปโครงสร้างการเข้าสู่อำนาจการบริหารให้แท้จริงเราไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์วรเดชอมรวรพิพัฒน์นะครับรองประธานสมาคมสภาองค์กรพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยซึ่งท่านดูแลทางด้านวิชาการนะครับ
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือคติ วิมุตติ พุทธศาสนา
น้ำรุ่ง เรือง เมือง